คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ หนูในชุดนักศึกษาที่อาบน้ำแต่งตัวเซ็ตผมแต่งหน้าเรียบร้อย โดยช่างมือโปรประจำตัว นั่นก็คือพลอยเพื่อนสนิทของตนที่หอบข้าวของอุปกรณ์แต่งหน้าทำผม มาแต่งให้นุตั้งแต่เที่ยงจนตอนนี้บ่ายสามโมงแล้ว เจ้าตัวถึงได้ขอตัวรีบกลับไปแต่งให้นรินทร์เพราะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว วันนี้ห้าโมงเย็นเป็นวันประกวดดาวและเดือนของน้องปีหนึ่ง และยังเป็นวันสำคัญของนุและนรินทร์นั่นก็คือวันอำลาตำแหน่งดาวเดือนประจำปี หกสอง ร่างโปร่งเจ้าของใบหน้าหล่อเหลาและยิ่งดูดีๆ ยิ่งหล่อวันหล่อคืน จนแฟนคลับสาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียม ต่างพากันตามติดแจทุกที่ที่นุปรากฏตัว เจ้าของร่างกำลังเดินเข้าไปยังห้องนอนของแฟนสุดที่รักที่นอนถอดเสื้อหลับตาพริมกอดหมอนที่นุหนุนอย่างสบายใจ
พี่ซัน พี่ซันตื่นได้แล้วครับ
หนูสะกิดแขนปลุกซันให้ตื่น แต่ทว่าร่างแกร่งที่นอนหลับอยู่นั้นไม่มีทีท่าที่จะตื่นเลยแม้แต่น้อย
พี่ซันจะไม่ตื่น เอ่อ พี่ขออีกห้านาทีนะที่รัก
เสียงงัวเงียครางงึมงำในลำคอตอบคนรักเบาๆ
ไม่ได้ พี่ซันตื่นไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย
หนูยังเขย่าแขนปลุกให้ซันตื่นอยู่อย่างนั้น แต่ซันก็ไม่ยอมลืมตาตื่นสักที
ได้ ไม่ตื่นใช่ไหม ฮัลโหล บอยเหรอครับ มา
หนูทำท่าหยิบมือถือของตัวเองมาคุย ทั้งๆที่ไม่ได้โทรหาใคร และก็ไม่มีใครโทรเข้ามา เพียงแค่พูดได้ไม่กี่ประโยค ซันก็ลืมตาตื่น ลุกพรวดมาแย่งมือถือของนุไป
โอ้ย พี่ซัน คุยกับใคร
ซันเสียงแข็ง หน้าเสียดวงตาแดงก่ำ รีบมองไปยังหน้าจอมือถือของนุ ก่อนจะรู้ว่าแฟนตัวแสบของตนนั้น แค่แกล้งเท่านั้นเอง พอมองไปที่นุ ซันก็ถึงกับชะงักหยุดนิ่ง มองหน้านุไม่วางตา ก่อนจะดึงแขนของนุในจังหวะที่นุยังไม่ได้ทันจะตั้งตัว ทำให้นุล้มลงไปบนตัวของซันที่นั่งอยู่บนเตียงนอน จังหวะนั้นซันก็พลิกตัวของนุลงไปใต้ร่างของตน ก่อนที่ตนจะพลิกตัวมาอยู่ด้านบนคล่อมตัวของนุเอาไว้
พี่ซัน ไม่เอาเสื้อมันจะยับ
หนูที่อยู่ในชุดนักศึกษาเรียบร้อยรีบดันตัวของซันออกเพราะกลัวว่าชุดจะยับยิ่งต้องขึ้นเวทีอำลาตำแหน่งเดือนมหาลัยภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
แกล้งพี่เหรอ ก็ปลุกไม่ยอมตื่นอ่ะใครบอก พี่ตื่นตั้งแต่นุสะกิดพี่ละ เอ๊ะไง เชื่อยังว่าพี่ตื่นนานแล้ว คนละตื่นกันไหม ไม่อยากให้แต่งตัวแบบนี้เลยอ่ะ ททำไมอ่ะพี่หวง หวงมากด้วย รู้หรอก พี่ซันเสื้อมันจะยับ เดี๋ยวค่อยใส่ชุดใหม่พี่ใส่ให้ มันจะสายนะพี่ซัน พี่ขอสิบนาที เดี๋ยวจะเร่งให้หนักๆเลย นะ ผัวขอรอบเดียวนะครับ
ซันยังคงซุกไซจมูกสูดดมความหอมของนุตามซอกคอแก้มซอกหูยิ่งซันเห็นนุแต่งตัวทำผมแบบนี้ซันก็ยิ่งมีอารมณ์หึงหวงและมีความต้องการมากกว่าทุกๆที
เมื่อคืนก็สามรอบแล้วนะ
ซันทำหน้าหงอยไม่พูดอะไรออกมานุเองก็เช่นกันทุกทีที่ซันขอแล้วนุไม่ให้ซันก็จะทำหน้าแบบนี้และก็กลายเป็นนุเองที่กลัวว่าซันจะโกรธก็ยอมมาทุกทีไม่เคยปฏิเสธแต่ครั้งนี้นุเงียบผลักตัวซันออกแล้วลุกขึ้นเดินไปหน้ากระจกก่อนจะจัดแจงเนคไทจัดชุดให้เข้าที่ ฝ่ายซันถึงกับเจ็บแผลที่ใจมองนุด้วยสายตารู้สึกผิดซันรู้ตัวว่าซันเป็นคนเอาแต่ใจอยากได้อะไรก็จะเอาให้ได้โดยเฉพาะเรื่องบนเตียง อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำกับนุทันทีที่ตัวเองต้องการ แต่ทุกๆครั้งนุก็ยอมให้มาโดยตลอดมีครั้งนี้แหละที่นุเมินซัน จึงทำให้ซันถึงกับจุกภายในอกเจ็บหน่วงไปหมดยิ่งพอนึกว่านุอาจจะหมดรักตัวเองซันก็ถึงกับดวงตาแดงก่ำน้ำตาซึมกำหมัดแน่นรีบลุกพรวดลงจากเตียงเข้าไปกอดนุจากทางด้านหลัง
พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษ อย่าเมินพี่แบบนี้ได้ไหม อย่าทำเหมือนจะทิ้งพี่ พี่อยู่ไม่ได้รู้ไหมถ้าไม่มีนุอะ อืม ปล่อย
ซันถึงกับหน้าชามือสั่นเมื่อนุแกะมือของซันออกและตอบกลับไปแบบนั้น
กับข้าวอยู่ในครัวนะ ทำไว้ให้แล้ว แต่งตัวเสร็จเมื่อไหร่ ก็ตามไปที่มอแล้วกัน
หนูพูดโดยไม่หันหน้ามามองหน้าซัน ก่อนจะเดินออกจากห้องนอนไปโดยไม่สนใจซันเลยสักนิด
นุ นุ
ซันวิ่งตามหนูเมื่อรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจเอาเสียอย่างนั้นพอออกมาจากห้องนอนก็เห็นหนูกำลังเปิดประตูออกห้องไปหนูปิดประตูห้องเสียงดังลั่นเสียงปิดประตูที่ดังขึ้นมามันเหมือนกับใจของซันที่ตอนนี้กำลังจะขาดแล้วเจ็บร้าวไปหมดซันเข่าอ่อนทรุดฮวบลงกับพื้นห้องสองมือขยี้ผมของตัวเองไปมา พอนึกถึงหน้าของนุก็รีบลุกขึ้นเดินกลับเข้าไปในห้องหยิบมือถือกดเบอร์นุแล้วโทรออกด้วยความร้อนรนใจแต่นุกลับกดตัดสายซันและปิดเครื่องหนี ซันกำหมัดแน่นได้แต่นึกโทษตัวเองน้ำใสๆที่อดกลั้นเอาไว้ก็ไหลลงมาอาบแก้มซันใช้หลังมือเช็ดน้ำตาลวกๆก่อนจะรีบเข้าห้องน้ำอาบน้ำอย่างไวก่อนจะออกมาหาเสื้อผ้าใส่ พอเดินมาถึงตู้เสื้อผ้าก็เจอชุดนักศึกษาของซันที่แขวนไว้หน้าตู้ทั้งเสื้อนักศึกษาและกางเกงสแลกเนื้อผ้าดีถูกรีดเรียบร้อยและก็เป็นเช่นนี้ในทุกๆวันที่เวลาซันจะไปเรียน ก็จะมีนุคอยรีดผ้าซักผ้าเตรียมทุกอย่างไว้ให้ รวมถึงอาหารทุกมื้อของซันก็ด้วยวันไหนซันอยู่ห้องนุมีเรียนนุก็จะทำกับข้าวเตรียมไว้ให้ซันทุกครั้งซันเดินเข้ามาในห้องครัวหลังจากที่แต่งตัวเสร็จก็เจอกับโจ๊กกุ้งสาหร่ายและที่ซันถึงกับเม้มปากแน่นมือสั่นใจสั่น นั่นก็คือถ้วยบัวลอยไข่หวานที่วางอยู่ข้างๆชามโจ๊ก ซันหยิบมือถือกดโทรหานุอีกครั้งแต่ก็ไม่ติดกดโทรหาพลอยหานรินทร์เพื่อนของนุ ก็โทรไม่ติดเช่นกัน
แม่งเอ้ย
ซันปล่อยหมัดเข้าใส่ผนังห้องครัวสุดแรงจนหลังมือเลือดซึมออกมาซันรีบเดินมานั่งกินข้าวที่นุทำให้กินไปก็นึกถึงใบหน้าของนุแทบทุกวินาทีในแต่ละคำที่ฝืนกินยิ่งกินก็ยิ่งคิดถึงแต่คนทำกินโจ๊กหมดก็กินบัวลอยไข่หวานต่อรสชาติของคำแรกที่ตักเข้าปากยังอร่อยไม่มีเปลี่ยน มันทำให้ซันนึกถึงวันแรกที่ซันพานุไปบ้านตนแล้วนุทำบัวลอยให้ซันทานโดยมีแม่ของซันนั้นเป็นลูกมือ น้ำตาลูกผู้ชายไหลลงมาอีกครั้งที่นึกถึงนุ ซันไม่อาจฝืนกินต่อไปได้อีกรีบเก็บจานชามแล้วกลับเข้ามาในห้องไปคว้ากุญแจรถก่อนจะรีบไปมหาลัย
พี่หนู
เราด้วย
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ หนูด้วยค่ะ ผมก็ด้วยพี่
น้องหนูของฝากพี่นี่
พี่ น้องหนูอยู่นั่นแก
ช่วยรับไว้ได้ไหมจ๊ะ พี่หนูขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ พี่หนูช่วยรับเค้กด้วยนะคะ หนูอบเองกับมือเลย ถ้าพี่ไม่รังเกียจ
สาวตัวเล็กหน้าตาน่ารักมุดแหวกฝูงชนเข้าไปกลางวงล้อมของเหล่าบรรดาแฟนคลับของหนูก่อนจะยื่นเค้กให้หนูในระยะประชิดหญิงสาวยิ้มเขินที่หนูมองมาที่ตน
ขอบคุณนะครับ น่าทานจัง
หนูยิ้มให้หญิงสาวก่อนจะยื่นมือไปรับเค้กเสียงฮือฮาของคนที่ยืนดูรอบๆดังอื้ออึงรวมถึงร่างแกร่งของใครบางคนนั่นก็ด้วยที่กำหมัดแน่นนั่งมองดูอยู่ในรถ จ้องมองไปยังหนูไม่ละสายตา
แอนป้อนนะคะ พี่นุลองชิมดูนะ
ดูเหมือนหญิงสาวจะไม่สนใจสายตาและเสียงซุบซิบพูดคุยจากคนรอบข้าง เธอเปิดกล่องเค้กที่นุถืออยู่ในมือ ก่อนจะใช้ช้อนตักเค้กแล้วจ่อยื่นไปที่ปากของนุ นุเองก็กลัวจะเสียน้ำใจเลยอ้าปากรับ
ฉันไม่ไหวแล้วนะ ยายเด็กหน้าด้าน
ยังไม่ทันที่นุจะได้ชิมเค้ก เค้กในมือของนุก็ถูกกระชากออกจากมือ ก่อนจะไปโปะอยู่ที่หน้าหญิงสาวตัวเล็กน่ารักนั่น เสียงกรีด เสียงกรีดร้องดังอื้ออึง เหตุการณ์ชุลมุนตบตีกันเกิดขึ้นจนรปภ.ต้องรีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ แต่เหล่าบรรดาแฟนคลับของนุมีมากเกินกว่ารปภ.คนเดียวที่จะรับมือไหว ทำให้รปภ.ที่เข้าไปแยกโดนลูกหลงไปด้วย
แกนั่นแหละ
มากับพี่
มือแกร่งคว้าเข้าที่มือของนุก่อนจะพานุออกไปจากสถานการณ์ชุลมุนนี้ได้
พี่เชน คราวหลังอ่ะ อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวรู้ไหม เราไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปแล้วนะ ที่จะไปไหนมาไหนได้ไม่มีใครสนใจอ่ะ แล้วนี่ไอ้ซัน ไปไหนแล้ว ไม่ได้มาด้วยกันเหรอ คครับ หนู
เชนพูดยังไม่ทันจะขาดคำ เสียงซันก็ดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง
พี่เชนหนูขอล่ะ พาหนูไปหลัง stage ที ตอนนี้เลยนะนะพี่
นุรีบคว้าแขนของเชน พูดออกมาด้วยความร้อนรน เชนหันไปมองซัน ก็เห็นซันหน้าหงอย เหมือนหมาโดนเจ้าของทิ้งมองมาแต่ไกล เชนกระตุกยิ้มมุมปาก ก่อนจะกอดคอนุ แล้วรีบพานุตรงไปยังด้านหลังของห้องประชุมใหญ่ แล้วรีบหลบมุมเปิดประตูทางหนีไฟเข้าไป แล้วรีบปิดประตูล็อกเอาไว้
นุ นุ ไม่เอ้ย พี่ขอโทษ อย่าทำกับพี่แบบนี้
เสียงของซันตะโกนอยู่ที่หน้าประตูหนีไฟ ทั้งเสียงทุบประตูกระแทกประตู เสียงเรียกชื่อนุดังลั่น ส่วนนุได้แต่ยืนดูนิ่งๆ ก่อนจะเดินนำเชนขึ้นบันไดเพื่อไปยังหลังเวที งานประกวดได้เริ่มขึ้นแล้ว หน้าเวทีคลึกคลื้นไปด้วยผู้คน เหล่าบรรดาน้องๆนิสิตปีหนึ่งที่มาเชียร์เพื่อนๆคณะของตน รวมถึงบุคคลภายใน แฟนคลับของนุและนรินทร์ช่างภาพสื่อมวลชนต่างเบียดเสียดยัดเยียดกันเข้ามาจนเต็มหอ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ที่นักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงสบตาที่มีทั้งเล่มหนึ่งและเล่มสองก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B ทู เอส ทุกสาขาทั่วประเทศและศูนย์หนังสือจุฬา และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆอีกมากมายด้วยนะครับ
หนังสือเสียง EYE CONTACT เพียงสบตา นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุมาแล้ว นิยายที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์อย่างมากมาย ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ อันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจาก Read a Ride อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจาก Fiction Rock อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากธันวาลัย และเป็นนิยายวายที่ติด Top Chart สามสิบเว็บ Read a Ride มาอย่างยาวนานถึง หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน ปัจจุบันติด bestseller หนังสือขายดีร้านนายอิน B ทู เอส และ เมป E-book ยอดอ่านรวมตอนนี้มียอดอ่านมากถึง สิบสอง ล้านวิว แล้ววันนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงจากทุก อี พี ที่พี่ๆท่านผู้ฟังได้ฟังผ่าน YouTube มีหลาย อี พี ที่มี เอ็น ซี แต่เราต้องตัดเนื้อหาส่วนนั้นออกไป เมื่อวันนี้พี่ๆท่านผู้ฟังสามารถไปดาวน์โหลดเวอร์ชั่นเต็ม แบบไม่มีการตัดฉาก เอ็น ซี ออก ฟังกันฟินๆ ยาวๆได้ที่เว็บไซต์ เมป กับราคาที่แสนจะย่อมเยาและคุ้มค่าแบบสุดๆ รอช้าไม่ได้แล้ว ไปโหลดกันได้เลยณบัดนาว
ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ